จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่ ส่งผลให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศเพิ่มขึ้น มากกว่าการแพร่ระบาดในปี 2563 ทำให้ต้องเตรียมสถานที่รองรับผู้ป่วยในหลายแห่งทั่วประเทศ กองทัพอากาศ โดยกรมแพทย์ทหารอากาศ จึงเตรียมความพร้อมในการรักษาพยาบาล และช่วยเหลือผู้ป่วยจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช โรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน และโรงพยาบาลจันทรุเบกษา โดยจัดเตรียมห้องตรวจเชื้อพระราชทาน จุดตรวจโรคทางเดินหายใจแบบ One Stop Service ห้องปฏิบัติการ PCR และห้องแยกโรคความดันลบสำหรับการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ทั้งนี้โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเป็นโรงพยาบาลหลักในการรักษาพยาบาล โดยมีขีดความสามารถในการรักษาผู้ป่วยโรครุนแรง ระดับ 4 โรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน ปรับบทบาทเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ที่อาการไม่รุนแรง ระดับ 1-3 รวมถึงการกักกันโรค โรงพยาบาลจันทรุเบกษา ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ที่อาการไม่รุนแรง ระดับ 1-3 รวมถึงการกักกันโรค และกองเวชศาสตร์ป้องกัน มีบทบาทหลักในการป้องกันและสอบสวนโรค นอกจากนี้ยังมีการประสานกับโรงพยาบาลเครือข่าย ในการรักษาพยาบาล การสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ระหว่างโรงพยาบาลเครือข่าย และส่งต่อผู้ป่วย เพื่อให้สามารถรองรับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ